สิ่งที่กำหนดชะตาชีวิตของคุณคืออะไรกันแน่ ความสำเร็จ บางครั้งเราสิ้นเนื้อประดาตัว แต่เขาบอกตัวเองว่า ผมก็แค่ถังแตก แต่ผมไม่ได้จนซะหน่อย เคล็ดลับความสำเร็จของผมมันอยู่ที่วิธีคิด นั่นคือคำพูดของไบรอัน เทซี่ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่สุดคนหนึ่งของโลกได้กล่าวไว้ และแน่นอนละ ไบรอัน เทซี่ได้กล่าวไว้ว่า วิธีคิดไม่ใช่วิธีทำ ไม่ใช่ว่าฉันต้องทำอย่างไร หรือที่ไหนต้องทำเมื่อไหร่ แต่มันเริ่มที่วิธีคิดที่สร้างสรรค์และวิธีคิดที่ถูกต้อง เพราะความคิดนี่แหละจะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดย้ำๆซ้ำๆ มันจึงจะเกิดกระบวนการที่เรียกได้ว่าเป็นกระบวนการของการลงมือทำ แน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดที่ถูกต้อง การส่งออกผลออกไป มันก็จะย่อมได้สิ่งที่ถูกต้องในทุกๆเรื่องของชีวิตเช่นเดียวกัน ขอยกตัวอย่างของ บอสออน มันนี่โค้ช นะคะ ด้วยความคิดที่ว่าตัวฉันเองเกิดมาจน เราก็จะคิดถึงแต่ความจนอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันไม่มีโอกาสเลยที่จะทำให้เรากลายเป็นคนที่มั่งมีร่ำรวยหรือประสบความสำเร็จ แต่พอเราได้กลับความคิดใหม่ ความจนมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะจนตามพ่อแม่ซะเมื่อไหร่ แต่ความจนที่เรามี เราจะใช้แรงถีบหรืออะไรที่เป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้เราก้าวต่อไป เมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์คนหนึ่ง สิ่งที่เราจะสามารถทำได้ นั่นก็คือสร้างความภาคภูมิใจ สร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง แน่นอน เราได้เห็นคนที่ได้เขาไม่ได้เกิดมาในฐานะร่ำรวย เขาก็สามารถที่จะสร้างตัวเองร่ำรวยได้เช่นเดียวกัน แล้วทำไมล่ะ ตัวเราเองจะไม่สามารถสร้างความสำเร็จในตัวของเราเองได้ มันอยู่ที่ความคิดของเราล้วนๆ เมื่อกลับความคิดสมัย เราเริ่มได้คิดได้ว่า วันนี้เราก็สามารถรวยได้ เราก็สามารถเป็นคนคนหนึ่งที่สร้างความภาคภูมิใจกับตัวเองได้ เริ่มที่จะเรียนรู้ เริ่มที่จะเอาตัวเองออกสู่สังคม อยู่กับสภาพแวดล้อมที่ใหม่ ปรับเปลี่ยนความคิดเสียใหม่ ปรับเปลี่ยนความคิดสู่แนวคิดที่ดีขึ้น สู่แนวคิดที่ทำให้เราพัฒนาขึ้น และเราเริ่มที่จะเรียนรู้ความสำเร็จมากขึ้น วันนี้หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณ คุณลองปรับความคิดของคุณ หากวันนี้คุณคิดว่าคุณไม่เคยเชื่อเรื่องความสำเร็จ ความร่ำรวย ความมั่งมีว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณลองใส่ความคิด ความเชื่อของคุณเข้าไปใหม่สิ ว่าคุณเองก็สามารถประสบความสำเร็จได้ ขอแค่คุณคิดย้ำๆถึงความสำเร็จที่คุณต้องการ แล้วใส่การลงมือทำของคุณ ใส่การลงมือทำของคุณอยู่อย่างนั้น คุณคิดคุณปรารถนาด้วยความเชื่อ ใส่วิธีที่คิดที่ถูกต้อง ผลการกระทำมันจะเกิดออกมาในการลงมือทำ เมื่อไรก็ตาม คุณได้ลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง ตามที่คุณได้คิดไว้ คุณก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณเช่นเดียวกัน หวังว่าคนที่ฟังพอดแคสต์นี้จะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย พอดแคสต์นี้ บอสออนมันนี่โค้ช สวัสดีค่ะ